ทำไข่พะโล้ครั้งแรกนะคะ ก็หมูสามชั้นพร้อมนะคะ กระเทียม รากผักชี ลูกผักชี รากผักชีไม่มีก็ใช้ต้นผักชีนะคะ ตำๆลงไปนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำมันลงไปนะคะ ผัดนะคะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นนะคะ ผัดให้หอมๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใส่นี่ค่ะซีอิ๊วดำลงไปนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนี่ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ผัดๆให้เข้ากันนะคะ ที่ทำไปเนี่ยคือทำครั้งแรกนะคะทำไม่เป็นหรอกค่ะก็ไปดูเข้ามาอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เติมน้ำนี่ค่ะ สะดวกสบายด้วยผงนะคะ แล้วก็เปิดตู้เย็นมาเจอเต้าหู้นะที่เหลือไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่นะคะ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่ไข่ลงไปนะคะ นี่ค่ะน้ำตาลลงไปอีกหนึ่งก้อนนะคะ ก็เพิ่มสีสันเพิ่มความเค็มเพิ่มอะไรต่างๆนะเพราะรสชาติตอนแรกมันไม่ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะหวานตัดขานะคะ ใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เกลือลงไปนิดนึงเพิ่มสีให้มันดำๆหน่อยนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ใส่เต้าหู้ลงไปจ้า แล้วก็เสร็จแล้วจ้า เอาไข่ฟองเดียวพอนะจ๊ะ เอาน้ำไปนะ เดี๋ยวป้าติ๋มแถมน้ำไปนะจ๊ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว